เพียวอัจฉราพร บีมพิมพิชยา คืนฟอร์มโหด ไล่ทุบญี่ปุ่นไป 3-2 เข้าชิงวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รอบ 4 ทีมสุดท้าย เป็นการพบกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นครับผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าเป็นงานหนักของทีมชาติไทยเลยนะครับกับการเจอกับญี่ปุ่น เพราะว่า 5 แมตช์ล่าสุดที่เจอกัน เป็นฝ่ายญี่ปุ่นที่เอาชนะเราไปได้ทั้งหมด ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะใช้ชุดรองจากตัวหลัก แต่ก็มีคนที่เคยอยู่ชุดหลักมาแล้ว ทั้งการไปโอลิมปิกหรือ VNL เช่นชิมามุระบอลเร็วหัวหน้าทีม หรือโมมิอิตัวเซตเองก็เคยร่วมทีมกับชุดหลักมาแล้ว นัดนี้นะครับต้องบอกว่าไทยเล่นได้สุดยอดจริงๆทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นเพียววันนี้ผมยกให้เป็น MVP ไปเลย และก็แนนทัดดาวบอลเร็วที่ทำได้ดีมากชัชชุอรก็ทำดีสม่ำเสมอ พรพันธ์วันนี้กลับมา top form อีกครั้ง บอลจังหวะ 2 ของเธอก็ทำได้เนียนตา ขนาดญี่ปุ่นเหนียวๆนะครับก็ยังหลงเลย เตยหัตถยาก็ทำดีตามมาตรฐาน แต่คนที่ฟอร์มก่อนหน้านี้ค่อนข้าง drop ไป แต่แมตช์วันนี้ก็โชว์ฟอร์มได้สุดยอด นั่นก็คือบีมพิมพิชยา ที่ตอนแรกโค้ชไม่ได้ส่งลงสนาม แต่พอได้ลงมาหลังๆ ถือว่าฟอร์มการเล่นกลับมาแล้ว ทำให้ทีมชาติไทยนะครับเอาชนะญี่ปุ่นไป 3-2 เซต 25-23 19-25 20-25 25-20 และเซตสุดท้าย 15-11 เข้าไปชิงชนะเลิศกับจีนในวันพรุ่งนี้ ส่วนญี่ปุ่นนะครับไปชิงอันดับ 3 กับเวียดนาม โดยหลายๆสิ่งที่ทีมชาติไทยขาดหายไปตั้งแต่ VNL 2022 วันนี้กลับมาแล้ว ความเหนียวแน่นมีมากขึ้น เกมบล็อกการอ่านเกมดีขึ้น บล็อกได้หลายลูก บอลเสิร์ฟที่เคยเสิร์ฟเสียเยอะ วันนี้ก็ไม่ค่อยเสิร์ฟเสีย เรียกได้ว่าวันนี้เล่นดีกันทั้งทีม ตัวเปลี่ยนเกมที่ลงมาก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี โดยหลังจบเกมนะครับ ชมพู่และเพียวให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาว่า เราเคยได้แชมป์เอเชียสมัยพี่ๆเจ็ดเซียน แต่เหมือนกับว่าได้แชมป์ในนาม ครั้งนี้อยากทำให้ได้ด้วยตัวเอง เกมกับจีนพรุ่งนี้นะครับคงต้องใส่ให้สุด เพราะอยากได้แชมป์มาก ส่วนชมพู่นะครับก็กล่าวว่าแมตช์นี้มีความกดดัน แต่ละเซตอยู่ที่โมเมนตัมและดีใจที่หลายๆสิ่งที่ทีมเราหายไป แต่วันนี้กลับมาแล้ว การเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ในวันนี้แน่นอนครับว่าคะแนนอันดับโลกของเราพุ่งสูงอย่างแน่นอน โดยคะแนนอันดับโลกของเราตอนนี้ก็คือ 190.84 คะแนน จะได้บวกเพิ่ม 9.46 คะแนน กลายเป็นว่าคะแนนของทีมชาติไทยจะเพิ่มเป็น 200.30 คะแนน แต่ก็ยังรั้งอันดับที่ 14 เหมือนเดิม เกมนัดชิงพรุ่งนี้แน่นอนว่าไทยกับจีนคงต้องใส่สุดจริงๆ จีนเขาก็มีเกมบล็อกที่ดีด้วยส่วนสูงของเขา แต่ไทยถ้าเล่นได้อย่างวันนี้ก็ลุ้นสนุกสูสี ยังไงแฟนๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวไทยกันด้วยนะครับ